สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องครอบครัวหรรษากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ปิ่นก็จะมาตีแบดนั่นเองเป็นกิจวัตรประจำวันของพี่ปิ่นเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ อีกคนนึงนะคะ กว่าจะมาได้นี่นานมากเลยนะคะ หลายคลิปแล้วที่เขาไม่ได้เข้ากล้องนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็อยู่ข้างๆเรา แต่เขา
จะเล่นมุกจะเล่นมุก
อ่ะไปตีแบดกันเลยดีกว่าค่ะ อืม
อ่ะเอาอันไหน
นี่ค่ะแขกรับเชิญ
อ่า
โอ๊ย
ว้าว เว้ย
เอื้อย
ปั๊บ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  ชะว้าว โย โย
โอ้ยจะโย่ทำไมเนี่ย
โชะ ปั๊บ ปั๊บโอ้โห
โอ้โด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 
ไป โอ้ย
แม่อยู่ไกลกว่านี้ก่อนได้นะ แม่อยู่ไกลกว่านี้
ลูกถอยหลังไปดิ โชะ ยะโชะ
โอ้ยแต่งไม่ทัน
ตึ๊ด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  ชึ่ง
โอ้ย
มาเรามาตีแบบแบบ slow motion
สายโย สาย มาเป็นสายโย
เอามา
อาสโล
โชะ
แม่แม่ แม่
slow motion ไหมไม่เอาใกล้ๆเอาสิใกล้ๆไม่ต้องไปไกลมันเบาๆใกล้ๆ โจ๊ะนับที่ว่าได้เยอะที่สุดเท่าไหร่อะเดี๋ยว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 อะเดี๋ยวเดี๋ยว อะ แล้วบอกว่าเบาๆ ไม่เห็นไหม เอา อะเดี๋ยว โอ้ยขี้อัดเลยครับ เอา ไม่เห็น อัดเมื่อทำไม โจ๊ะไอ้เดี๋ยว อ้าว โอ้ย my god โจ๊ะ นี่ไง นี่ไง
ไปไหนแล้วอ่ะ
ข้างหลังค่ะ
Slow motion ว้าย โอ๊ย ส่งเสียงกรี๊ดจนคนดูไปหมดแล้ว
โจ
โจ้ย
อ้าว โอ้ โอ้
แม่แม่อย่างงอแขนเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
แม่อ้วก ได้เยอะ
อืม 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 ว้าย เออ
แม่เป็น
ลูกตีกดแหละ
แม่ แม่เป็นสายย่อจริงๆ
ก็ลูกตีกดมาแหละแม่ก็ต้องย่อรับแหละ
แม่เป็นสายย่อ
อ้าว อุ้ย โอ้ยปิด เบาๆนะลูกอย่าแกล้งตีตีดีๆเด็ก อืม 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 ลูกจะแกล้งแม่เหรอลูก แม่มึนตึ๊บแล้ว ลงกลางหน้าผากเลย อ่ะว้าว วันทูเด น่ะน่ะน่ะแกล้งแกล้ง อืม เฮ้ย นี่แน่ อืม
สายย่อ
ครับ ไปลูกได้แล้วเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าว
โอเคโอเค
ไม่หุงข้าวไป
โอเค
ลำลาลำลา
สำหรับวันนี้ก็พบหมอพบกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แม่เอามือมาบ๊ายบายหน่อย บาย